ของเดิมเนี่ยเป็น agent mode ใช่ป่ะ
ครับ
ของใหม่เขาเรียกว่า coding agent ชื่อแบบงงมากชื่อด้วย
สมเป็น Microsoft
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เทียบเคียงกันนะครับ ชื่อ Jules ของ Google นะครับผม โดยสองตัวนี้จริงๆแล้ว common กันมาก
ก็คือฟีเจอร์แบบ
ฟีเจอร์
เทียบกันเลยนะ
ใกล้ๆกันเลย สวัสดีครับ เจอกันในการ Tech Forward กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็รอบนี้นะครับ เราเคยคุยกันในเรื่องหัวข้อนี้ไปแล้วทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าเรารอบนี้เราอาจจะมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราต้องระมัดระวังอาชีพของเราเอง <laughs> ว่าเราจะอยู่ได้กี่เดือนนะครับ
เน้นเป็นหลักเดือนเลยเนาะ
นะครับนั่นก็คือ Agentic Coding
ครับ
นะครับผมแล้วก่อนเราเคยคุยกันไปแล้วนะครับว่า Agentic Coding เนี่ย มันคือการแทนที่เราจะใช้ AI เนี่ยในการช่วยแก้โค้ดตามที่เราบอก เมื่อก่อนก็เป็นเพราะเมื่อก่อนเนี่ย สักปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย coding ตอนที่เป็น assistant รูปแบบการใช้งานเราจะเป็น 2 รูปแบบหลักๆก็คือพิมพ์ไปให้มันตอบไป
อ่า
กับระบายให้มันแล้วก็บอกว่าแก้ให้หน่อย อันนี้คือ
เป็นจุด
เป็นจุดๆตอนคือพิมพ์ไปมันก็จะช่วยเติมให้เราในแบบเอ้ยคุณขึ้นชื่อฟังก์ชันมาว่า bubble sort คุณต้องอยากทำอย่างนี้แน่ๆเลย นะครับมันก็จะขึ้นมันก็เติมให้เราก็ถูกใจจังเลยเราก็ใช้งานไปใช่ป่ะกับอย่างหนึ่งก็คือบอกว่าเอ้ย input เราเปลี่ยนรูปแบบstructure เราเป็นแบบนี้ระบายให้มันระบายบอก AI ให้ refactor ให้หน่อย ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนี่คือปีที่ผ่านมา แต่ว่าพอไปปีที่แล้วเริ่มมี Agentic Coding เข้ามา เราได้เริ่มได้ใช้กัน ก็จะพบว่าเราสั่งอีกแบบหนึ่งครับ เช่นว่าในตอนนี้เราเริ่มผมว่าหลายๆคนเริ่มชินก็คือ ในไฟล์slash front end slash component slash dialog confirmation jsx ยังมีบั๊กอยู่ เรียกไป call หลังบ้านแล้ว Data ไม่ตรงกัน
ก็คือเราสามารถสั่งรวมๆแล้วมันไป
สั่งรวม
เช็คให้ได้
ใช่ครับ แล้วก็ทางบางทีผมก็ชอบให้ตัวอย่างใช่ว่าบางทีนั่ง test อยู่แล้วก็เจอปัญหา หน้าจอ render ว่า undefined ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกัน แต่ว่าไปเช็คหลังบ้านแล้วหลังบ้าน response มาแบบนี้แล้วให้แล้ว โยนโยนเข้าไปให้มัน เป็นแบบเป็นโยนโยนของที่เกี่ยวข้องนะครับ โยนโยนเข้าไปให้มัน ดูให้หน่อย แก้ fix it for me แก้ให้หน่อยหนึ่ง แล้วมันก็ไปนั่งอ่านเอง ไปนั่งวนๆอ่านไฟล์นั้นอ่านไฟล์นี้แอบไปอ่าน back end แอบไปอ่าน document spec แล้วก็ propose วิธีแก้มาให้ ซึ่งเป็นท่าที่เราใช้กันอยู่
ณปัจจุบันนี้
ณปัจจุบันนี้นะครับ น่าจะใช้จนเสพติดมาก ผมแอบนั่ง monitor token เขาของบริษัทแล้วก็ไม่ลดลงเลย
เป็น growth trend
Growth 10ผมก็แบบว่าใช้โมเดลถูกบ้างไหมอะไรเงี้ยไม่มีใครอยากใช้ นะครับ ซึ่งไม่เป็นไรแต่ว่าทีนี้ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับหลังจากตอนที่แล้วที่เราคุยกันเรื่อง Google I/O จริงๆแล้วมันมี กับ announce สำคัญอยู่สองสามอย่างในงานทั้ง Microsoft Build และทั้ง Google I/O ครับผมมี 2 ตัวด้วยกันนะครับผมตัวหนึ่งก็คือ GitHub Copilot เจ้าเก่า
ของ Microsoft
Microsoft ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งของเดิมเนี่ยเป็น Agent Mode ใช่ป่ะ
ครับ
ของใหม่เขาเรียกว่า Coding Agent ชื่อแบบงงมากชื่อด้วย
สมเป็น Microsoft
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เทียบเคียงกันนะครับ ชื่อ Jules ของ Google นะครับผม โดยสองตัวนี้จริงๆแล้ว common กันมาก
ก็คือฟีเจอร์แบบ
ฟีเจอร์
เทียบกันเลยนะ
คล้ายๆกันเลย ผมยังไม่ได้ใช้ Coding Agent แต่ว่าผมดูจากที่ announce มา เนื่องจากว่า Microsoft เนี่ยต้องเป็นฟีเจอร์ Pro Plus 35 เหรียญ30 หรือ 35 ผมจำไม่ได้ละโค้ด Pro ธรรมดาผมใช้ไม่ได้ด้วย ครับ ที่จะสามารถใช้โหมดนี้ได้ แต่ว่าแนวทางเหมือนกันเลยก็คือ แทนที่เราจะไปคน vibe coding vibe coding เนี่ย ผมว่าเป็นเหมือน ขับรถแบบ cruise control
อ่า
อ่ะคือ มือเริ่มไม่กำพวงมาลัย แต่ว่าต้องแตะๆไว้หน่อยหนึ่งเผื่อมันเพี้ยน
ครับ
ขายังต้องอยู่ที่คันเดี๋ยวขายังอยู่ที่เบรกหน่อยนึง
ก็คือถ้าใช้แบบนั่นก็จะต้องคอย approve approve approve
ใช่ใช่ใช่คอย approve หรือว่าเอ้ย มันยังโอเคอยู่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าในโหมดที่เราใช้กันอยู่ตอนนี้เนี่ยโหมดใหม่ๆเนี่ยก็คือปล่อยเลย นะครับ เป็นโหมดที่เราคุยเหมือนคนเลยอีกคนหนึ่ง เราสั่งงานแล้ว มันก็หายไปเลย
อ่าเหมือนมี dev อีกคนหนึ่งในทีมไปทำงาน
นี่เป็นคนหนึ่งในทีมไปหายไปทำงานให้ครับ แต่ว่าก็ทำงานได้ก้อนหนึ่ง
ครับ
โดยที่ผมตอนนี้เนี่ยผมทำโปรเจกต์หนึ่งเงียบๆอยู่นะครับ ก็คือแต่ใช้ Jules เป็นหลักเลย ถ้าไปดูในโปรเจกต์ผมใน GitHub เนี่ยจะพบว่า Jules เนี่ยเป็น contributor คนหนึ่ง
อ่า
ในโปรเจกต์มี 3 คนนะครับ มีผม มี Jules แล้วก็มี Dependabot เอาไว้ด่าว่าเวลาที่มันใช้ dependency เก่า
สุดยอดนะ
เพราะว่ามันเป็น large language model นะครับบางทีมันก็จะนั่งนึกชื่อโมดูลต่างๆ ที่เก่าหน่อยนึงครับผม แต่ก็เป็นท่าหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็น คงจะมา และใช้งานกันโดยทั่วไปในเร็วๆนี้
มันจะไม่ได้อยู่หน้าจอเดียวกับเราแต่ว่าเราสั่งงานไปทำปุ๊บ pull request มาให้เราแล้วเรารีวิว
ใช่ครับ
pull request
ใช่
อืม
กลับมาอีกทีเป็น pull request เลยครับผม ก็คือเหมือนน้องๆเหมือนน้องๆเราเลยที่บอกว่าเราสั่งเป็นก้อนสั่งเป็นก้อนไปปุ๊บแล้วกลับมาก็คืออีกทีก็คือเป็น branch มาให้ จริงๆมันไม่ได้เปิด pull request เอง มันจะโชว์แค่ไปเป็น branch มาให้ แล้วก็ลองมารีวิวก่อน ถ้ารีวิวแล้วโอเคก็กด pull request เอา
แต่ถ้าไม่โอเคก็คือ
ก็ลบ branch ทิ้งไปครับผม คือในหน้าโอเคอย่างเล่าวิธีการใช้งาน Jules ก่อนนะครับ เวลาที่เราใช้งาน Jules เนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องมันเป็นแอปภายนอก เราล็อกอินปุ๊บเขาจะขอ สิทธิ์ในการ write repo ทั้งหมดของเรา read และ write repo ทั้งหมดของเรา ซึ่งสิทธิ์ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าใครมีอะไรสำคัญหน่อยก็จะระวังนิดนึง พอเรา allow ปุ๊บ เรา login ด้วยaccount GitHub ของเรา แล้วเรา allow ปุ๊บ มันก็จะ list เป็นหน้าจอแชทหน้าจอหนึ่ง แล้วเราก็จะเลือกโปรเจกต์ได้ที่โปรเจกต์ที่อยู่กับเรานะครับเราก็เลือก branch ที่เราใช้ส่วนใหญ่ก็ main อะไรเงี้ย แล้วเราก็ใส่คำสั่งไป ว่าอยากสั่งอะไรบ้าง อย่างเช่นว่าแก้ bug อันนั้นหรือว่าเพิ่มฟีเจอร์นี้อะไรเงี้ยก็บอกกันไปนะครับ สิ่งที่มันทำก็คือมันจะเปิด VM เลย
อืมก็คือ VM นั้นรวมในค่าของที่เราสมัครแล้ว
ซึ่งตอนนี้ Jules ฟรี
โอ้
เออครับแต่เขาบอกนะครับเขาคงนั่งดูอยู่ว่าเราใช้โหดแค่ไหน เพื่อเขาจะตั้งราคาได้สมเหตุสมผลนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำก็คือเขาเปิด VM เลย เป็น VM ของเขาเอง pull ดึงโค้ดลงมา นั่งอ่านโค้ด นั่งอ่านโค้ดแล้วก็นั่งแล้วก็แก้โค้ด จะบิวจะอะไรทำในนั้น สิ่งที่เขาทำก็คือเขาจะ clone โค้ดของเราลงมาก่อน แล้วก็นั่งอ่านคำสั่งเรา แล้วก็นั่งอ่านไฟล์ที่เกี่ยวข้อง เอออันนั้นใช่ไหมนะนี่ใช่ไหมนะ แล้วก็ ทำแผนผมจะทำ10ข้อดังต่อไปนี้นะครับ เออแล้วให้ approve
อ่า
แต่เราไม่ approve ก็ได้นะ เราไม่ approve ก็คือมันจะไปให้เวลาสัก2นาทีอะไรเงี้ยครับในการกดในการขอแก้ไขแผนก่อน ถ้าเราไม่แก้ไขเนี่ยมันจะ run ไปเลย มันจะไปของมันเลยเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราสั่ง fire forget ได้ก็คือ เราเลือก branch เราสั่งใส่คำสั่งแล้วเราก็ไปเข้าห้องน้ำ นั่งรออีกทีได้เลยครับ
อืมแต่ก็แปลว่าถ้าสมมติว่าไม่โอเคแล้วก็ไปพร้อมต่อใน
ใช่ใช่ใช่นั่งคุยบอกเฮ้ยเอออย่างเช่นอย่างผมเนี่ยเออจะเจอบ่อยก็คือเว็บผมเนี่ยไม่มี login
อืม
ผมจะใช้พวก identity aware proxy อะครับ อย่างเช่นพวก IAP ตาม cloud จะมีให้ หรือว่าจะลงเองก็ได้ในเซิร์ฟเวอร์ของเราเองเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นแล้ว user ที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ยจะมี authenticated หมดแล้ว ผมก็บอกว่า เฮ้ยไม่เนี่ยเป็น external app อ่ะไม่ต้องทำหน้า login ถ้าไม่บอกมันเนี่ยมันเวลาสั่งมันดื้อๆเนี่ยครับมันก็จะกลายเป็น pattern ที่ต้องมี
อ่า
เอออย่างนี้เป็นต้นเนี่ยครับ เราต้องแก้บอกว่าเฮ้ยอย่าทำหน้า login ทุกคน authen แล้ว
อืมอืม
ให้เชื่อไปเลย อย่างเงี้ยก็เป็นอันหนึ่งที่เราต้องแก้ต้องแก้แล้วก็ทำไป
แต่น่าสนใจปกติถ้ามันเป็นแบบ vibe coding เนี่ยมันก็จะแบบว่าสมมติว่าเป็น front end เนี่ยเราก็จะ start front end ทิ้งไว้แล้วเราก็สั่งแก้มันก็จะเห็นผลใช่ไหม
อ่าใช่
แต่ว่าพอมันเป็นแบบนี้แล้ว มันจะเห็นแต่โค้ดแต่ไม่เห็นผลแล้วเราจะดูยังไง
จริงๆแล้วอย่างตอนนี้เนี่ยเอออันนี้เป็นความ suffer อย่างหนึ่งครับ จริงๆแล้ว ถ้ามัน full loop เลยเนี่ย เราควรจะสั่ง run Cypress ในตัวเลย
อืมอืม
แต่ตอนนี้เนี่ยเออซึ่ง AI มันทำได้ด้วยนะ
อืม
เอออย่างผมสั่งเนี่ย ผมสั่งบอกว่าเฮ้ยให้เนื่องจากว่าใน Docker ในโปรเจกต์ที่ผมทำอยู่เนี่ยครับก็มี Docker Compose อะไรโน่นนี่นั่นใช่ป่ะแล้วมี Docker ของ Cypress ให้ในตัว คือถ้าคุณ run compose.test .yaml เนี่ย มันจะ build front end back end แล้วก็ run test ให้เลยแล้วค่อยมาดูให้
อ่าฮะ
แต่ปรากฏว่าใน Jules เนี่ย เครื่องที่เขาให้ใช้ตอนนี้เนี่ย storage ไม่พอเว้ย
อ่าฮะ
เออกลายเป็นคือเวลาสั่งเนี้ยครับ Jules วางแผนถูกต้อง เดี๋ยวผมจะ run ให้นะครับอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ run ให้ เราก็นั่งเห็นเราก็เห็น terminal มันพยายามนั่ง run อยู่
อืม
แต่ run แล้ว fail
อ๋อ
เพราะว่า storage เต็มไปก่อนแล้ว disk no space
อ่า
เพราะว่าพวก Cypress เวลาโดดเบราว์เซอร์มาด้วยเนี่ย กินที่ค่อนข้างเยอะ เครื่องที่เขาให้มามันเครื่องเล็กๆหน่อยนึงครับ
เวลาเราคอมเมนต์ Jules เนี่ยมันอยู่บน issue ของ GitHub ไหมหรือว่ามันเป็นแชทแยก
แชทแยก
อ๋อเพราะฉะนั้นก็ยังตอนนี้ก็คือเราไม่สามารถแบบทำ pipeline ตอนที่ pull request ให้ automate มา run แล้วไปคอมเมนต์ให้มัน feedback กลับไปได้
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ คือตอนนี้มันก็พยายาม run เราก็บอกได้ว่าให้มัน test อะไรบ้าง คือถ้าใครใช้ test อย่างพวก back end เนี่ย test มันเบาๆใช่ป่ะยิงไปเลยอะไรเงี้ยครับมันนั่งหมุนหมุนของมันไปเรื่อยเลย ผมใช้ back end เนี่ยจะ happy มากเพราะมันจะ work เลย
อ๋อ
คือมาถึงปุ๊บ test ผ่านแล้ว
แต่ว่ามันก็เริ่มยุคที่ถ้ามัน work แล้วมันก็จะ
ใช่ใช่ใช่คือผมก็นึกออกว่าตอนเขาเก็บตังค์เนี้ยครับ ก็อย่างผมเนี้ยผมจะใช้ front end ใช่ป่ะผมอยากให้ทำ Cypress แล้ววน loop ไปเลยคุณ capture screen แล้วมัน error เนี่ยไม่ตรงตามที่คาดหวังเนี่ย คุณนั่งแก้ไปเลย ก็คือ Gemini มาดูภาพดูวิดีโอได้อยู่แล้วอ่ะคุณก็โหลดภาพโหลดวิดีโอนั่งดูแล้วก็ดูแล้วก็แก้ไป มันก็เท่านั้น ตอนนี้ใช้ไหนก็เสพติดดีอยู่นะครับ แต่ว่า ตอนคิดตังค์นี่ผมก็แบบว่า นาทีเท่าไหร่
ก็แอบสงสัยอย่างนั้นนะ
อีกตัวหนึ่งที่เปิดมาใกล้ๆกันเลย จริงๆ แล้ววันติดๆกันเลยก็คือ Coding Agent ของ GitHub
อ๋อ
ครับผม แต่อย่างสองตัวนี้ก็จะคล้ายๆกันก็คือ เวลาที่มันทำเสร็จแล้วเนี่ยของ Jules เนี่ยก็คือพอทำเสร็จปุ๊บ จะให้ดู จะมีหน้าจอโค้ดให้ดูก่อน
อ่า
แล้วเราจะรีวิวโค้ดใน Jules ก็ได้ นั่งอ่านโค้ดว่ามันแก้อะไรมาบ้างใน Jules แล้วนั่งดูผลไปว่ามัน test อะไรไปแล้วบ้างนะครับ แต่ว่าตอนจังหวะสุดท้ายเนี่ยมันจะขึ้น dialog มา ว่าถ้าคิดว่าโค้ดนี้โอเคเนี่ยก็ให้กด publish มันจะตั้งชื่อ branch ที่ไม่ซ้ำกับใคร
อืม
แล้วส่งโค้ดกลับขึ้นมาให้เรา
อ๋อ
ถ้าเราจะใช้งานจริงๆเนี่ยก็คือไป pull request กลับมา
อ๋อ
ผมว่าก็เป็นการโชว์ ข้อดีของงานประเภท programming
อืม
ซึ่งมันถ้าเรามี element ปิด ให้มันเนี้ยครับ มันจะเพี้ยนแค่ไหนมันจะ
มันไม่ใช่โลกจริง มัน
มันแบบ
มัน
เป็นโลกสองใบ
อ่า มีเรียกว่ามี sandbox ดีกว่า
มีโลกแยกอยู่ของมันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อาจจะเพี้ยนไปบ้าง อาจจะทำผิด ลบไฟล์ผิด
อืม
อย่างตอนนี้ทุกวันนี้เนี่ย เรานั่งเคยคุยรอบที่แล้วนะครับว่าagentic coding เนี่ยเราไม่กล้าให้มัน write เพราะเรากลัวมันไปลบ
อืม
ไฟล์ประหลาด
ครับ
โดยเฉพาะหลายคนน้องๆบางทีเนี่ยก็ ไปแอบ run เบราว์เซอร์เอ้ยแอบ run agentic coding นะใน root เลย
ครับ
มีคนทำ
อืมอืม
บางทีแบบประเภทว่าเป็นเครื่อง dev แล้ว secure shell เข้าไป แล้ว secure shell ได้ root เลยเป็น run VS Code อยู่ข้างใน เป็น VS Code Remote เนี่ยครับแล้วตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองถือสิทธิ์สูงมากในเครื่องนั้นๆเราก็ไป run agent agent มันทำอะไรประหลาด แต่ว่าพวกนี้เนี่ยก็คืออย่าง Jules เนี่ยครับก็เห็นเลยว่ามีสิทธิ์ root
อืม
แต่ว่าเป็นเครื่องเขา
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ พังก็พังเครื่องนี้ ไม่เกี่ยวกับฉัน
อืม
อย่างผมลองเนี่ยครับโปรเจกต์ผมก็จะพบว่าก็จะได้ pull request จาก Jules มาเรื่อยๆว่าให้ทำไปครับผม
อืม
แต่ว่ามีข้อจำกัดก็คือ1 job จะมีจำนวนนาทีจำกัด
ก็คือถ้าไม่จบก็คือมันจะคิว
มันจะคิว
อ๋อ
มันไม่สามารถเปิดเซิร์ฟเวอร์แบบว่าเป็นนั่นนะไม่งั้นเดี๋ยวผมเชื่อว่ามีคนเอาไปขุดบิตคอยน์
อืม <laughs> ก็เป็นไปได้
แต่ว่าก็มี time limit ในหนึ่ง job นะครับกับที่เขาทำได้Resource ค่อนข้าง limit มาก แต่ว่าก็เป็นอันหนึงที่ผมว่าก็เป็นอนาคตเลย เราน่าจะได้เห็นอะไรอย่างนี้อยู่อีกเรื่อยๆเลยทีเดียวครับ
อันนี้แอบน่าสนใจว่ามันจะมีความแตกต่างกันในแง่ของ experience ในการใช้งานนิดนึงว่าแบบพอมันเป็นถ้ามันเป็นไว้ปกติมันก็จะ รีวิวทีละนิด
อืม
แต่ว่าพอมาอันนี้มันจะเป็นรีวิวทั้งแพ็ค
อืม
อ่า ก็อาจจะต้องลองกันว่าแบบอย่างไหนมันเป็นยังไงบ้าง
โอเคอย่างที่ผมลองอย่างเงี้ยผมพบว่าพอสั่งงาน complex มากๆอะ fail rate ก็สูงขึ้น
อ่า
อย่างมีนัยสำคัญ อันนี้เรื่องจริงก็คือในแง่ของการใช้งานเนี่ยผมพบว่าไม่ได้ต่างจากการ vibe coding บน VS Code ของเราขนาดนั้น
อืม
แล้ว Jules เนี่ยยังมีคนบ่นเยอะว่ายังช้าด้วย คือบางทีมันแบบหมุนหมุนหมุนเวลาเราเห็นใน agentic coding ว่ามันยิง request ใหญ่ๆเนี่ยแล้วมันช้าเราก็แอบบ่นแล้วใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันช้ากว่านั้นไม่รู้ทำไม
อืม
อืมครับมันช้ากว่านั้นไปอีกแล้วบางทีมันหายไปสัก2-3 นาทีใน prompt หนึ่งที่จะแก้ไฟล์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเนื่องจากว่า มันแยกออกจากตัวเราไป
อ่า
เราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไร
อืมโอเคเพราะว่าเวลามัน agentic ปุ๊บสั่งคำสั่งหนึ่งไป ผ่านละสั่งคำสั่งที่สองแอบไปลบไฟล์เวลาจะ rollback ถ้าเราไม่ commit ทุกครั้งมันก็จะแบบ
มีมึนมีงงบ้าง
ใช่แต่ว่าเราก็ไม่ได้อยาก commit ทุกครั้งขนาดนั้น
ครับผม
อะไรประมาณนั้นเนาะ อืมก็น่าสนใจ
ครับแต่ว่าพบว่า คือ AI มันยังคงเป็นตัวเดิมอะครับ Gemini Pro ก็คือ Gemini Pro ถ้าเราใช้ถ้าอีกหน่อยพวก Claude มาก็จะเป็น Claude ก็ยังเป็น Claude เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแล้วระดับความเก่งระดับความลำดับเรื่องได้ลำดับความสามารถในการ debug เนี่ยยังประมาณเดิมอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราสั่งให้มัน high level มากๆ หรือว่างานที่มันซับซ้อนต้องคิดหลายชั้นเนี่ย บางทีมันก็จะบางทีหลายทีก็จะ fail ครับถ้าเราแบ่งงานให้มันทีละ step ให้มันค่อยๆทำไปเนี่ย มันก็จะทำได้ดีกว่า
อืมครับผม
แต่ว่าผมก็เชื่อว่าพอเป็นท่านี้เนี่ยก็คือ เออเราก็เป็นโหมดตอนนี้เป็นโหมดให้เลือกได้ว่าเรางานบางอย่างเราก็แบบเอ้ยแก้ bug backend ก็ไปแก้เลยเรานั่งดู frontend ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับนะเหมือน แตกร่างได้
<laughs> เหมือนมีเครื่องทำงานพร้อมกันหลายๆเครื่อง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีคน ที่ไม่ใช่คนที่ช่วยเราอีกด้วย
แต่น่าสนใจมากว่า ค่าใช้จ่ายตอนที่ทุกคนคิดตังค์คือตอนนี้ทุกคนเป็นทดลองโหมดทดลองเงี้ยครับอย่าง Microsoft ก็เห็นชัด Copilot GitHub Copilot ก็เห็นชัดว่าเขาไปใส่ในแพ็กเกจแพง อย่างตอนนี้เนี่ยผมตาม community พวก Agent Code Agentic Coding เนี่ย พวก Windsurf พวก Cursor เนี่ย ก็พบว่า ก็จะโดนชน limit พอเราใช้กันหนักๆเข้าเนี่ยก็จะชน limit ก็เพราะฉะนั้นก็ค่าใช้จ่ายก็เริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆครับก็เลยกลายเป็นว่าระดับราคา subscription ที่เหมาะสมอยู่ตรงไหน
อืมครับผม
ก็นับว่าเป็นครึ่งปีที่มีความเปลี่ยนแปลงเยอะสำหรับพวกเรา
แล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วนะครับเพราะว่าแบบคุยคราวที่แล้วมันแค่ประมาณ2 เดือนก่อน
ใช่
แล้วก็มาเปลี่ยนแนวคิดในการทำอีกแบบหนึ่งด้วย
ใช่ครับผมก็ ผมว่าอีกครึ่งปีข้างหลังเนี่ย ก็เชื่อว่า จะมีการ invest อะไรกับพวกนี้อีกนะครับก็เราน่าจะได้เห็น workflow เปลี่ยนอีกรอบนึง ครับจากตอนนี้ที่เราใช้ agent coding มาเรื่องปกติแล้วครับผมเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าในแง่ของการใช้งาน AI เนี่ยครับผมว่าวงการ coding ก็เป็น frontier เป็นมนุษย์กลุ่มหัวแถว
เป็น use case
คุณคือหัวแถว
น่ากลัวจริงๆ
ส่วน use case อื่นเนี่ยผมว่าก็ไล่กันมามีความพยายามในการใช้งาน แต่ว่ากลุ่ม coding เนี่ยเป็นกลุ่มที่ common ที่สุดแล้วทุกคนรู้ว่ามันไป มันสร้างจุดจำลองได้ มันทดสอบก่อนทดสอบการใช้งานก่อนได้ เรา human in loop แน่นอนคือแล้ว human in loop ก็คือเรามามองเราปล่อยให้มันทำงานยาวๆเลย เรามามองสุดท้าย
<laughs> อืม
เป็นเหมือนเราตรวจงานน้อง
ใช่แต่เหมือนจุดที่เราจะได้ตรวจงานเริ่มน้อยลงเรื่อยๆไกลขึ้นเรื่อย
ใช่ครับว่าไกลไกลไกล จากเดิมเนี่ยทุกฟังก์ชันทุก10บรรทัด
ๆอ่า
ตอนเราสักพักหนึ่งก็เริ่มทุก100บรรทัด
อ่า
ตอนนี้ก็เริ่มทุก pull request build เสร็จแล้ว
ใช่
ครับ
อืม ก็เดี๋ยวดูว่าเราจะเหลืออะไรให้ทำอีกบ้าง
ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนะครับ แล้วก็เราไว้เรามาติดตามกันครับว่าวงการ AI ในการ coding จะเป็นอย่างไรต่อไปครับ วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ